สวัสดีนักลงทุนและคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ แหล่งข้อมูลในการ ค้นหาข้อมูลการลงทุนก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ แหล่งที่1ครับก็จะเป็นทางเว็บไซต์ของทางหลักทรัพย์ฟิลิปเรานะครับ ก็คือ poems.in.th นะครับ ก็ทุกท่านก็ลองเข้ามาที่หน้าเว็บได้นะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆ ที่เสิร์ฟนักลงทุนเลยนะครับ อย่างเช่นผมอยากจะดูข้อมูลข่าวตลาดนะครับ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างก็มาที่โซนล่างนี่เลยครับ นะครับ ก็จะมีเป็นข้อมูลรายวันนะครับ เป็นข้อมูล ช่วงเช้าช่วงบ่ายนะครับ ข้อมูลหุ้นรายตัวนะครับ หรือว่า Training Course นะครับ ก็จะเป็นสัมมนาออนไลน์นะครับ ที่เรามีเสิร์ฟให้กับนักลงทุนและลูกค้านะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะนะครับ สามารถลงทะเบียนเข้าไปเรียนได้นะครับ ก็จะมีช่วงเวลาที่เรา book ไว้ให้ แล้วก็มีช่วงเวลา ที่เรา แจ้งนะครับในตารางในแต่ละวันนะครับ ก็สามารถที่จะลงทะเบียนเข้าเรียนได้นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของศูนย์การเรียนรู้นะครับ ก็จะเป็นคู่มือนะครับ การใช้งาน ระบบต่างๆนะครับ ก็จะมีให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของบทวิเคราะห์หุ้นเองนะครับ อย่างเช่นเราต้องการที่จะดูซิว่าช่วงนี้หุ้นแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็มาดูที่บทวิเคราะห์คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาที่รายงานบทวิเคราะห์นะครับ มุมบนซ้ายตรงนี้ ก็จะมีบทวิเคราะห์ให้เราเป็นรายวันรายสัปดาห์รายเดือนรายปีก็มีนะครับ อย่างเช่นผมสนใจเป็นรายสัปดาห์นะครับ ผมก็คลิกที่รายสัปดาห์ แล้วก็เข้ามาดูซิครับว่า มี บทวิเคราะห์ตัวไหนที่น่าสนใจผมเอาอันบนสุดเลยก็คือเป็นตัวล่าสุดนะฮะ ก็จะเป็น weekly set strategy นะครับ ก็จะเป็นความเห็นของนักวิเคราะห์ว่า อาทิตย์นี้นะครับ รายสัปดาห์นี้นะครับ ทิศทางของตลาดจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ มีทั้งปัจจัยทางพื้นฐานนะครับ แล้วก็ปัจจัยทางเทคนิคนะครับ ปัจจัยทางเทคนิคก็จะเป็นพวกกราฟนะครับ พวกแนวรับแนวต้านนะครับ นะก็ทุกท่าน สามารถที่จะเข้ามาติดตามข้อมูลเหล่านี้ได้ในทางเว็บไซต์ของทางหลักทรัพย์เรานะครับ ข้อมูลบทวิเคราะห์รายวันหุ้น เป็นวันต่อวันก็มีนะครับ อย่างเช่นวันที่ 19 พฤศจิกาตรงนี้นะครับ Pick of the day แล้วก็มี 2 ตัวนะครับ มีว่า เราชอบนะ เราคิดว่ามันโอเคนะ เนื่องจากอะไรก็จะมีข้อมูล support นะครับ แล้วก็จะมีปัจจัยที่เรามองว่าจะเป็น เขาเรียกว่าปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อตลาดหุ้นในช่วงนี้หรือวันนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลให้นักลงทุนตรงนี้ นี่ก็คือข้อมูลจากทางหลักทรัพย์ฟิลิปเรานะครับ ต่อไปครับจะเป็นข้อมูลจาก Settrade นะครับ ผมแนะนำอีกแหล่งหนึ่งก็คือ Settrade นั่นเอง Settrade นะครับ ทุกท่านพิมพ์เข้าไปที่ Google เลยนะครับ Settrade นะครับ นี่เลย .com นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลย นะครับ ก็จะมี ข้อมูลนะครับทั้งหุ้นทั้งกองทุนรวมนะครับทั้งอนุพันธ์เลยนะครับ ทุกท่านก็ลองเข้าไปศึกษาได้นะครับ เข้าไปหาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนได้นะครับ อย่างเช่นผมสนใจหุ้นเป็นรายตัวนะครับ อย่างเช่นผมสนใจท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับหรือ AOT นะครับก็ค้นหาด้วย ชื่อย่อของหุ้นได้นะครับ ซึ่งใน Settrade ตัวนี้เองนะครับก็จะมีข้อมูลนะครับต่างๆเกี่ยวกับหุ้นเลยราคาย้อนหลังนะครับ ราคาณปัจจุบันนะครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่งบการเงินนะครับ หรือว่าความเห็นนักวิเคราะห์หรือ Consensus นะครับ IAA Consensus นะครับ ลองคลิกเข้าไปดู นะครับ ก็จะเป็นความเห็นของนักวิเคราะห์แต่ละโบรกเกอร์นะครับว่าเขาให้ความเห็นต่อหุ้นตัวนี้ยังไงนะครับ อย่างเช่นในช่วงนี้นะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกาช่วงวันที่ 19เนี่ยนะครับเขามองว่า 5 เจ้าเนี่ยเขามองว่าซื้อได้ แต่ว่า 5 เจ้าเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีก็คือถือต่อก่อน นะครับ แล้วว่าอีกเจ้าหนึ่งก็คือแนะนำให้ขายนะครับ ซึ่งก็จะมีข้อมูลสรุปของบทวิเคราะห์นะครับว่า ในแต่ละเรื่องเนี่ยเขาให้ความเห็นเขาประมาณการไว้อย่างไรนะครับ ซึ่งก็ประมาณการโดยนักวิเคราะห์นะครับ ก็จะมีราคาเป้าหมาย target price นะครับ มีในเรื่องของอัตราส่วนทางการเงิน PE PBV นะครับ เปอร์เซ็นต์เงินปันผลนะครับ หรือว่า EPS หรือว่า กำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับที่เราคาดการณ์นะครับ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็จะมี REC ก็คือ recommend นะครับว่าควรจะ action ยังไงนะครับ แล้วก็มี บทวิเคราะห์ที่เป็นไฟล์ PDF ประกอบให้ด้วยนะครับ ก็ทุกท่านก็ลองเข้าไปอ่านนะครับ เข้าไปศึกษาดูนะครับ นี่ก็คือส่วนที่2นะครับ ส่วนอีกแหล่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนมากๆ โดยเฉพาะนักลงทุนที่เพิ่งเริ่มเข้ามาในตลาดได้ไม่นานนะครับ ผมแนะนำเป็นเว็บไซต์ set.or.th นะครับ ก็คือเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ของ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนี่แหละนะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะปรากฏหน้าเว็บนี้นะครับ หน้าเว็บนี้ ซึ่งจะมีข้อมูลหุ้นรายตัวก็มีครับ โดยที่เราก็ค้นหาด้วยการ คีย์นะครับ ชื่อย่อของหุ้นแต่ละตัวไป อย่างเช่นผม คีย์ AOT นะครับ กด enter นะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ดังรูปเลยว่ามีราคาย้อนหลังราคาวันนี้ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่งบการเงินนะครับ ต่างๆ ข้อมูลหลักทรัพย์นะฮะ ก็ทุกท่านลองเข้ามาศึกษาดูนะครับ ลองเข้ามาค้นหาข้อมูลในนี้ได้นะครับ และที่สำคัญคือสำหรับท่านใดที่ยังเริ่มต้นลงทุนได้ไม่นานนะครับ ที่ต้องการความรู้เพิ่มเติมนะครับ ผมแนะนำว่าให้เข้ามาที่นี่เลย ความรู้การลงทุนนะครับ แล้วก็มุมผู้ลงทุน นะครับ ก็จะมีข้อมูลการลงทุนด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะครับ การวางแผนการเงิน การวางแผน เกษียณเอ่ยก็ดีการวางแผนการลงทุนเอ่ยก็ดีก็จะมีข้อมูลที่ให้เราได้ศึกษานะครับเป็นการติดอาวุธนะครับให้กับความรู้ความเข้าใจก่อนที่เราจะลงทุนเนาะเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการทำกำไรแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมต้นธชธรนะครับที่ปรึกษาการเงินก็ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนาะนะครับสำหรับวันนี้ผมต้นครับขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ